แข็งแค่ อยู่แต่ นภา ฝูงพุง
พระพุทธศาสนามุ่งวิมุตติ หรืออิสรภาพ
นรา
คือความหลุดพ้นจากทุกข์และกิเลสทั้งปวง
สุด
เน้นเป็นจุดหมายสำคัญ
ปัญญา เรียม
พระพุทธศาสนามีวิมุตติ หรือความมีอิสรภาพเป็นจุดหมายสำคัญ และไม่ใช่เป็นเพียงจุดหมายเท่านั้นแต่มีอิสรภาพเป็นหลักการสำคัญทั่วไปทีเดียว
โอ้อก คิด ถึ ง คิดถึงคะนึงนอนวัน
ในทางธรรมท่านใช้คำว่าวิมุตติรส กับวิมุตติสาระ
นอนให
สำหรับวิมุตติรสนั้น พระพุทธเจ้าตรัสเป็นคำอุปมาว่า
้ไฟ ฝัน
มหาสมุทรแม้จะกว้างใหญ่เพียงใดก็ตาม
เห็น จันทร์แจ่มฟ้า
แต่น้ำในมหาสมุทรที่มากมายทั้งหมดนั้น มีรสเดียวคือรสเค็มฉันใด
โอ้
ธรรมวินัยของพระองค์ที่สอนไว้มากมายทั้งหมด
อก คิด ถึ ง
ก็มีรสเดียวคือวิมุตติรส
คิด ถึงคะนึงนอนวัน
ได้แก่ความหลุดพ้นจากทุกข์ และปวงกิเลสฉันนั้น
นอนให้ ไฟฝัน
ภาษาสมัยใหม่เรียกความหลุดพ้นว่าอิสรภาพ
จัน
เดี๋ยวนี้เราไม่ใช้คำว่าวิมุตติ
แจ่มฟ้
เราติดคำว่าอิสรภาพ แต่ที่จริงเราใช้คำว่าอิสรภาพในความหมายของวิมุตตินั่นเอง
ทรงกลด
เวลาแปลภาษาเป็นภาษาอังกฤษจะเห็นชัด ฝรั่งแปลวิมุตติว่า freedom เราแปลอิสรภาพก็ว่า
สวยสด
freedom ตรงกัน แต่ในภาษาไทย คนไทยแทนที่จะใช้คำว่าวิมุตติ กลับใช้คำว่าอิสรภาพ ที่จริงในภาษาบาลีเดิมอิสรภาพไม่ได้แปลว่า
ส่อง ลา
freedom
ควัน
อิสรภาพนั้นแปลว่าความเป็นใหญ่ ตรงกับ
เรียม
sovereignty หรือแม้แต่ domination หรือ dominion
ทรงกลด
คือความมีอำนาจหรือเป็นใหญ่แต่เราใช้อิสรภาพในความหมายของ
สวยสด
freedom
โส
เพราะฉะนั้นอิสรภาพที่ใช้กันในภาษาไทยจึงไปตรงกับคำว่าวิมุตติ
แส งท
พระพุทธศาสนานั้นมีลักษณะของความหลุดพ้นหรือความเป็นอิสระอยู่โดยตลอด
ส่อง
จุดหมายของพระพุทธศาสนาก็ได้แก่วิมุตติ
เรียมเอ
รวมความว่าลักษณะนี้บอกให้ทราบว่าพระพุทธศาสนาถือเป็นเอาวิมุตติหรืออิสรภาพนี้เป็นจุดหมายเป็นหลักการสำคัญ
แข็งแค
และให้ความสำคัญแก่อิสรภาพทุกขั้นตอนไม่เฉพาะขั้นสุดท้ายที่ว่าต้อ่งการให้คนเข้าถึงความหลุดพ้นเท่านั้น
อยู แต่
แต่มีลักษณะของการไม่ยึดติดถือมั่น ไม่มีอุปทานในสิ่งต่างๆ อยู่โดยตลอด
มรา
จะเห็นว่าหลักการของพระพุทธศาสนานี้บางครั้งก็สรุปด้วยคำว่า
สุด ปัญญา เรียมเอย
สัพเพธัมมานาลัง อภินิเวสาย หรือให้รู้เข้าใจความจริงถึงขั้นที่ว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้นไม่อาจเข้าไปยึดมั่นถือมั่นได้
โอ้อก คิด ถึ ง คิด
ไม่อาจไม่น่า
ถึ
ไม่ควร
งคะนึงนอนวัน
ยึดติดถือมั่นเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งทั้งหลายนั้นไม่ได้เป็นไปตามความปรารถนาหรือตามความยึดมั่นของเรา
นอนให
แต่มันเป็นไปตามธรรมดาแห่งเหตุปัจจัยของมัน
้ไฟ ฝัน
ถึงเราจะไปยึดมันก็ไม่มีผลอะไรต่อความจริง
เห็น จันทร์แจ่มฟ้า
มีแต่จะกระทบกระเทือนต่อตัวเราเอง ทำให้เราแย่เอง หรือเดือดร้อนเป็นทุกข์
โอ้อก
วิธีปฏิบัติที่ถูกต้องคือ
คิด ถึ
เราจะต้องรู้ความจริงของเหตุปัจจัยแล้วไปทำที่เหตุปัจจัย
คิด คะนึงนอนวัน นอนให้ ไฟฝัน เห็นจันทร์แจ่มฟ้า ทรงกลด